สวัสดีจ้า สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้า ผักในสวนก็งามงามพี่น้อง มื้อเช้าไปเก็บมาได้กะคุหน่อยหนึ่งจ้า หาแนวแซ่บๆ มากินกับผักสู่พี่สู่น้องเฮากินก่อนจ้า ได้ก้อยกุ้งสองพี่น้องจ้ามื้อนี้ เทิงสุกเทิงดิบเลยจ้า ปรุงใส่ข้าวคั่ว หัวหอมพี่น้อง พริกป่นคั่วใหม่ๆ หอมห่วยๆ อยู่จ้า ชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ใส่บักนาวสดเด้จ้า มื้อนี้มีบักนาวเลมอนจ้า บีบหวดลงไปหอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคัก ผักเฮากำลังหลายพี่น้อง ต้นหอม สะระแหน่ ชีจีน ใส่เข้าไปจ้า ตีดังตั้งแต่อยู่ในหม้อพุ้นละจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มากินข้าวนำกันพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้า
วันนี้มีก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งเทิงสุกเทิงดิบพี่น้อง
ก้อยกุ้งสองพี่น้อง
<laughs> ย้านมันเสียเปรียบกันพี่น้อง สิกินดิบก็ย้านสุกเสียเปรียบ เอาใส่กันเลยจ้า ผักหลายหลายพี่น้อง กำลังงาม ถืกฝน โป่งเอเล่อยู่ มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
มาครับ กินข้าวนำกันครับ
จักว่าข้าวจักว่าเมี่ยงดอกพี่น้อง วุ้นเส้นใส่นำพี่น้อง มันจะแซ่บก็บ่แล้วดอก ของแซ่บ <laughs> เอียบไว้แต่ในท้องพี่น้อง มันจั่งบ่เน่า จะแซ่บ นี่โหแล้วสิเปิดได้บัดนี้พี่น้อง เปิดวงละ
เดี๋ยวห่อดีๆ กัน เดี๋ยวมันจะกระโดดลงมา
<laughs> โอ้ย สะระแหน่ตาม สะระแหน่กำลังงาม มา
คะน้า
ตำคือเก่าเหรอพี่น้อง ตำฮ้องๆ มัน นัวดีขนาด เส้นใส่นำ
ทั้งสุกทั้งดิบไปเลย เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ผักก็ใหญ่ ใบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเนาะ
อ๋อ มีทั้งชีไทยชีลาวเลยเนี่ย คะน้าหวานหวาน
ของโหรวย
จุ่มน้ำราดหน่อย
ครับ เอาน้ำเจน เอาเลยกุ้งแล้วพี่น้อง
แซ่บ ขนมเส้นมันนั่นนี่ละ
เสร็จแล้วมันขนมเส้นมัน เราจะกินข้าวพะนะ เอิ้นหมู่เพิ่นมากินข้าวว่าซั่น ให้มันกินแต่เมี่ยง
กินแต่กับจะเป็นซางเนาะ กินข้าวนำ
มันเป็นซางแมวเป่า เฒ่าเพิ่นว่า ป๊าด มันใบใหญ่โหดได้ใบเนี่ย ใบใหญ่คัก เผลอๆ เพราะว่า คันได้ถืกฝนน่ะงามคักเนาะ ซัดเข้า ซัดเข้า แต่ทีเนี้ย
มาให้ครบไง เครื่องต้องครบ
จุ่มน้ำ
กุ้งก็เนื้อหวานหวาน
เติมอย่าให้ขาด
เติมอย่าให้ขาดน้ำปลา บำรุงไต
บำรุงตา บำรุงไต
เติมไปเติมมานี่กลายเป็นเมนูหัวใจวายแล้ว เฮ้ย เมนูไตวายแล้ว ถ้าเติมอีกรอบนี่ต้องทำกำแพงกั้นละ
ของไผของมัน
แซ่บดี รสชาติแซ่บเลย
เมนูนี้มันเปลืองผัก
ไม่มีปัญหา ผักหลาย
หอมหินพุ่นละ เผ็ดตัวละมัน จากเมี่ยงก็กินข้าวแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เผ็ด
กำลังดีเนาะ ผมว่ากำลังดีไม่เผ็ด ถ้าเจอลูกโดดเท่าไปอะเรียบร้อยเลย พริกแห้ง ลูกโดดเท่า เหี่ยวแล้ว หางเหิงกินหมดเลยเนี่ย ไม่เอาออกมาเลย
เสียดาย บดลงไปนำกันน่ะ แซ่บคือเก่า
เครื่องบดแข็งแรงอยู่
ถ้วยน้ำมัน ใส่อ่อมเนาะ ผักชีลาว แต่ว่าเนี่ยใส่กัน
ให้มันนอนคู่กันอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
<laughs> ลองลองดู ออกฮ้อนฮอดซานดัง เออ กินหยังก็เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บไปหยังบ่ ยามเราหิวยังคัก แนวคนกินข้าวคำใหญ่เนาะพี่น้อง เอามันกล้องข้าวน้อย มันเพิ่นขายนำลาว เพิ่นมีปั้นสามเดีย <laughs> พอดี กองหมู่เขาขายข้างล่าง คนใหญ่ครับ มันอั่ว ฝุ่นมันหลาย ฝุ่นขี้งัว
เดี๋ยว ชาวประมงจะไปหากุ้งแล้ว คำสุดท้าย แต่แซ่บคัก
โอ้ย กินกับข้าวมันไก่เข้ากันดีขนาดเนาะ ผักชี ได้เวลารวบถ้วย รวบช้อน รวบส้อมแล้วพี่น้อง ร้อนแจกแสกบ่บัดทีนี้ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ